ตอนนี้นะครับมาอยู่ที่ร้านเพราพุงกาง by ครัวเจ๊ตั๊กครับผม
อ่า
โอเคครับพี่อันนี้พี่ชื่ออะไรครับพี่
พี่ชื่อสายนะคะ
อันนี้พี่เป็นลูกสาวของเจ๊ตั๊ก
เป็นลูกสาวเจ๊วันนี้เจ๊ไม่อยู่ค่ะ
อ๋อ
เจ๊หาหมอค่ะ
หาหมอนะครับผมอันนี้พี่สายอายุเท่าไหร่ละ
ใช่ 30แล้วค่ะ
เฮ้ยผมมองพี่สายแรกๆผมนึกว่า20 จริงๆ <laughs> พี่สายพี่แล้วร้านเนี่ยพี่ชื่อว่ากะเพราพุงกางเว้ยพี่
จริงเหรอกินข้าวฟรีเลยอย่างนี้ อ๋อ ตอนแรกอะชื่อเจตักอาหารตามสั่ง ทีเนี้ยเรามาเริ่มเข้าเกี่ยวกับ Delivery เราก็ต้องแบบคิดชื่อให้มันน่าสนใจอย่างเงี้ย
อืม
พี่อะเป็นคนคิดให้แม่ แต่ก่อนพี่ทำงานเป็นครูพี่ก็คิดว่าเอ้ยจะทำยังไงเอาให้ชื่อให้มันแบบเอ้ยน่าสนใจเขาก็เลยคิดว่าอาเพราพุงกางเอาเข้าในแอป
อืม อือฮึ
ก็เลยใช้ชื่อนั้นตั้งแต่นั้นมาเลยก็ใช้มายัน
แต่ถ้าเกิดเหมือนกับแบบลูกค้าประจำก็ยังจะเรียกว่าครัวเจ๊ตั๊กครัวเจ๊ตั๊กใช่ไหมครับอืม
อ่ะก็จะเป็นเจตักอยู่ค่ะถ้าถามคนแถวนี้ว่าร้านเจตักก็คือเนี่ยร้านเนี้ยแหละเจตักคนแถวนี้จะรู้จัก
อือฮึ ร้านเนี่ยพี่มีที่มาที่ไปยังไงแบบเริ่มต้นเลยที่มาเปิดอะพี่
เริ่มคือพ่อแม่พี่เขาทำกันอยู่แล้วทำมาตั้งแต่พี่เด็กเลยนะ20 ปีอ่ะเขาก็ทำมาจนพี่เรียนจบทีเนี้ยเขาก็อายุเยอะเริ่มมีโรคประจำตัวกันไงก็ทำไม่ไหวแล้วร้านอ่ะคือมันมีมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วพี่อยากเสียดายคือของที่พ่อแม่ทำไว้ไง
อือฮึ
มันโอเคถูกปะเป็นธุรกิจของที่บ้านพี่ก็เลยทำต่อพี่ก็เลยแบบเอ้ยออกจากงานมาทำมาดูแลแทนเขาตอนนี้ส่วนตัวเจ๊ก็จะแบบไปเก็บเงิน
อือฮึ
ส่วนพี่ก็จะเป็นคนคุมทุกอย่างพวกซื้อของเช็คของอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับแอปพี่จะเป็นคนทำตรงนี้คุณแม่พี่เขาเริ่มมาไงเขาเริ่มมาแบบแถมลดอะไรอย่างเงี้ยราคาถูกข้าวไม่อั้นนี่แหละเป็นสโลแกนของที่แม่พี่ทำไว้ตั้งแต่เริ่มนะไม่ได้ลบทิ้งเลยนะอะไรที่แม่พี่ทำไว้คืออย่างเงี้ยอย่างเรามากินเราเคยกินเท่านี้พี่ก็คือเท่านี้ไม่ไปเปลี่ยนถึงจะเปลี่ยนเจนแต่ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน
อือฮึ อือฮึ อืม พี่ทายครับแล้วเมนูเด็ดของทางร้านนะครับมีเมนูอะไรบ้างครับพี่
ค่ะ เมนูเด็ดที่ลูกค้าตอนนี้จะสั่งฮิตเลยนะร้านพี่กุ้งคั่วพริกเกลือกะเพราหมูกรอบเต้าหู้หมูสับผัดพริกขี้หนูสะโพกไก่อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจะสั่งที่ฮิตๆอะพริกเกลือตอนนี้พริกเกลือมาอันดับหนึ่งเลย
อือฮึอือฮึ พี่แล้วส่วนมากคนที่มาแบบมาเป็นลูกค้าร้านพี่อะส่วนมากก็จะเป็นคนในพื้นที่เนี่ยเนาะ
ส่วนมากจะเป็นออฟฟิศแล้วก็จะเป็นคนแถวนี้แล้วก็ในแอปพี่ก็จะเยอะอยู่เหมือนกันลูกค้าในแอป
อืม อืม ถ้าพูดถึงแบบเมนูเด็ดที่สุดของร้านพี่ก็ต้องน่าจะเป็นกะเพราเพราะชื่อว่ากะเพราพุงกางไอสิ่งที่มันเด็ดก็คือเพราะในตัวของราคาแล้วก็ตัวของคุณภาพของมันใช่ไหมครับ
ใช่กะเพรา ใช่คุณภาพด้วยราคาด้วยเครื่องปรุงอ่ะพี่ใช้เครื่องปรุงอย่างดีทุกอย่างเลยนะคือพี่เป็นคนชอบกินดูจากตัวรู้แล้วใช่ป่ะพอพี่ไปกินอ่ะพี่มองว่าถ้าเราใช้วัตถุดิบดีคุณภาพอาหารก็ออกมาดีถูกป่ะรสชาติเครื่องปรุงอันเนี้ยมีส่วนมากและร้านพี่เนี่ยก็จะใช้ผงชูรสน้อยมากพี่ใช้
อืม อืม
ซีอิ๊วขาวคือมันจะชูรสอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมขอเป็นเมนูข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวพี่นะครับแต่นี้ยืนยันนะครับกรอบกรึบๆเลยครับเดี๋ยวฟังเสียงครับเดี๋ยวฟังเสียงครับ
กรอบครับ
นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ใส่พริกครับผม
ที่ร้าน
ใส่ลงไปครับหมูกรอบครับผมกรอบๆไปเลยครับ
ที่ร้านจะมีน้ำปรุงร้อย
อือฮึ
ซอสเบียร์ ถ้าจะเอาไฟลุกก็เดี๋ยวจัดให้
ได้ครับมาจัดไปครับผม
กะเพราร้อนแรงตะแกรงลูก
อือฮึแต่เมื่อกี้กินอร่อยครับหมูสับเมื่อกี้กินอร่อยมากเลย
ถามเจ้าของร้านค่ะน้ำของเจ้าของร้าน
ครับผม พี่เราถามมุมมองหน่อยดิตอนที่พี่เหมือนกับแบบทำงานเป็นครูอะกับตอนที่พี่มาช่วยธุรกิจที่บ้านอะมุมมองมันต่างกันเยอะป่ะ
ต่างเยอะเลยนะอันนั้นพี่แบกรับแค่ตัวพี่เองไงแต่ตอนเนี้ยพี่เหมือนแบกรับทั้งครอบครัวไงพ่อแม่พี่ก็ทำอยู่แต่พี่จ่ายเป็นเงินเดือนเขาเขามาช่วยดีกว่าให้เขาอยู่เฉยๆอะคนมีอายุอะถูกปะอยู่เฉยๆอำกินนะ
อืม อืม ครับผม
ใช่ไหม
เหมือนคนเฒ่าคนแก่เนาะพี่เขาทำงานมาตลอดอะจะให้เขาอืม
ใช่เขาทำมาให้เขาหยุดเลยไม่ได้คือตามสั่งอ่ะมันก็มีอะไรแค่กะเพราหมูกรอบ
อือฮึ
กะเพราไก่อ่ะมันน่าเบื่อมันจำเจ
อืม
พี่ก็พยายามหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเช่นแบบเบคอนอย่างอันเนี้ยอ่ะพี่ไปกินมาอ่ะพี่ถามว่าเอ้ยมันอร่อยนะไอ้สะโพกไก่อบอย่างเงี้ยก็ลองมาบอกแม่ครัวว่าเอ้ยทำให้หน่อย
อืม
ทำได้ไหมอ่ะทำก็มาทำขายมันก็ไม่มีในร้านตามสั่งใช่ป่ะเธอไปกินใช่ไหม
อือฮึ อาหารอยู่เฉลี่ยจานเท่าไหร่อะพี่
จะอยู่ที่30เริ่มต้นที่30พี่ก็อยู่30ถึง60ถ้าเป็นกับข้าวก็จะอีกราคาหนึ่งแต่ปริมาณก็ไม่น้อยนะถึงจะราคาใช่ไหมล่ะ
ครับผม แล้วก็คือสามารถเติมข้าวได้ไม่อั้นนะครับอันนี้เป็นสโลแกนเลยอืม
อ่ะเติมได้เติมได้คือจะเติมกี่รอบก็ได้พี่ไม่มีปัญหากลับบ้านอย่างเงี้ยอ่ะถุงมีอ่ะถามพี่จะถามว่าพอไหมถ้าไม่พอก็บอกเดี๋ยวพี่ก็ตักใส่ให้
อืม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพี่ผมขอเมนูต่อไปที่เป็นข้าวกุ้งคั่วพริกเกลือครับโอเคครับลุยครับพี่
ได้ค่ะ
ถุงนะลูก เมนูเนี้ยทุกร้านขายดี
อันนี้เป็นตัว
อันนี้เจ๊เดี๋ยวคุยกับเจ๊ได้
เจ๊ตั๊กนะครับ โอเคครับเจ๊ตั๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ตั๊กไปหาหมอมาเหรอครับ
ค่ะหมอนัดตอนนี้เป็นความดันดันทุรังอยากรวยอะไรเงี้ย
<laughs> เจ๊แล้วเจ๊เป็นคนชอบทำอาหารแต่เด็กเลยป่ะหรือ
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยไม่ชอบเลยแต่เป็นคนที่แบบว่าก็เป็นลูกคนจนนั่นแหละอยู่สลัม
ไม่เลยใช่ป่ะอืม
ตอนนั้นป้าอายุประมาณ16 17 18เนี่ยประมาณเนี้ยซื้อข้าวเขากินเนี่ยตอนนั้นจานแค่10 กว่าบาทเองพูดตอนนั้นพูดกันเล่นๆคุยกันกับเพื่อนอ่ะเฮ้ยถ้ากูมีร้านค้าเองนะเว้ยกูจะให้แม่งกินจานเดียวให้อิ่มไปเลยอะไรประมาณเนี้ยก็คุยกับเพื่อนอ่ะ
อืม อืม
ก็ทำงั้นมาเงี้ยไม่ต้องแบบมาซื้อพิเศษพิเศษอ่ะปกติป้าก็ให้ข้าวเยอะไงเฮ้ยจานนี้แม่งกินไม่หมดเสียดายก็เลยพูดขึ้นมาว่าเอาอย่างนี้เราตักข้าวพอดีก่อนแล้วเดี๋ยวพอเขาไม่อิ่มให้เขามาขอเติมถ้าใครจะกินข้าวเยอะขอให้บอกเราไม่คิดตังค์เพิ่ม
อืม เจ๊ตั๊กถามนิดนึงดิอย่างเช่นแบบเจ๊ตั๊กมาเปิดร้านเนี้ยความสุขของเจ๊ตั๊กคืออยู่ตรงไหนบ้างอะ
โอ้ยตอนนี้มันตอบไม่ถูกแล้วละมั้งก็คือขายอาหารให้คนกินอ่ะความสุขอ่ะเราเขาได้กินอิ่มเราก็สบายใจอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม อือฮึ
แต่ถ้าถามว่าเหนื่อยอ่ะมันก็เหนื่อยไงเวลามันเหนื่อยมันก็คือเหนื่อยเวลาหายมันก็คือหายเหนื่อยไงบางทีเห็นลูกค้ากินแล้วเขากินเยอะกินหมดมันก็สบายใจมันก็กินเหลือมันก็หงุดหงิดแต่บางทีบางคนอ่ะบางคนก็หิวมาเขาก็กินเยอะใช่ไหมบางคนเขาก็ไม่หิวเขาก็กินน้อย
อืม อือฮึ ครับเจ๊ อืม
นานาจิตตังไง
ครับเจ๊
เวลาเขาชมมาเขายกมือไหว้อะไรเงี้ยมันก็สุขใจประมาณเนี้ย
อืม
อ๋อร้านพี่ก็จะอยู่ซอยชานเมือง 16 หรือว่าง่ายๆก็หลังบิ๊กซีรัชดา สามารถสั่งผ่านแอปได้โปรเจกต์แอปเดียว เมนูเด็ดก็จะมีกะเพรา กรอบ กุ้งคั่วพริกเกลือขอโทรเบอร์ 0984153688
โอเคครับขอบคุณมากนะครับพี่ทรายสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ